สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ หอบ หอบผ้าหอบ หอบอะไรนะ หอบผ้า หอบเสื้อมานอนที่บ้านน้อง
หอบเสื้อหอบผ้ากลับเลยแล้วเนี่ย
เออ หอบเสื้อผ้ามาแล้วก็หอบเสื้อผ้ากลับเลยนะคะ ตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
คือเราไม่ได้เอารถเรามานะ เราก็ให้น้องแป้งขับรถไปส่งนะคะ ฝนตกแบบนี้ก็สบายเลยนะคะ เพราะเรามีรถไปแล้วนะคะ นี่ เราจะไปดูน้องแป้งขับรถกันนะคะ คือน้องแป้งขับรถเก่งเนาะ เพราะว่าน้องแป้งเป็นผู้หญิงด้วย เชียงตุงเราถ้าเป็นผู้หญิงขับรถเนี่ย ถือว่าเก่งแล้วนะ เพราะส่วนมากผู้หญิงไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นขับรถนะคะ
เปิดอยู่แล้วนะคะ
อันนี้คือน้องแป้งเก่งมากเลยนะคะ ไปค่ะ เรากลับบ้านกันเนาะ
ใช่
คือเรา จะหย่อนเมื่อ เมื่อเนาะ
มา เออทำตัว
เอาพี่นั่งหน้านะ
โอเคได้ นั่งนะ เออ ใบไม้
เออ
ใบไม้ตกใจ
ไป
ลืมสั่งเอาไงมันลืมก็ไกลมาเอาก็ย่องอ่ะเนาะ
พูดลูกเกมาเอา
ว่ากับบอกมาขึ้น
ขอเอาอันนี้ไว้ข้างล่างหน่อย หวัง
นะ
อันนี้ไว้ข้างล่างหน่อย
เอาค่ะ
จ้า นี่เราจะมานั่งรถน้องแป้งกันนะคะ โห น้องแป้งต้องไปล้างแล้วเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ก่อนงานบ้านโบหองแล้วคืออะไรอ่ะ
ต้องมีเวลาว่างไป ดูอันนี้ก็คือยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ไปทำบุญอ่ะ
ยังอยู่อยู่เลย แล้วอันนี้ใส่ไว้นะ น่าจะไม่มีรถมา
นี่ขับไม่เก่งไม่เก่งก็ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะสูงมาก
โอ้สูงเลย
เออ สูงมากเลยนะตอนนี้ อันนี้เป็นเส้นทางใหม่นะคะ นี่ อ๋อ เส้นทางใหม่เลย
โอ้ยมอเตอร์ไซค์มันมาแล้ว โอ้ทางเขาดีแล้วเขาซ่อมแล้ว
เออ ซ่อมแล้วกัน
วันก่อนที่มายังเป็นหินอะไรอย่างนี้เยอะมาก ไล่ออกมา
อืมอืมอืม
ไล่มาละ ไล่ ไล่มาไล่มาละ เอาเอาเอาไปแปดกันเลย
เอาเบ็ดครับ เอาอีดงกับตั้งไหน โอ้โอ้โอ้ ต้องเลี้ยวแบบนี้เลยใช่ไหม เรามาดูน้องแป้งขับรถ
ต้องเรียนลงไปคือเขาทำยังไง ดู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 
ไม่รู้เพราะว่าข้างๆมันยังไม่ใส่อันนี้
ไม่ใส่ อ๋อ มันก็จะยากหน่อยเนาะ ลงไปลึกก็ไม่ได้
มันต้องเลี้ยวนะคะคือแบบ
อะไรวะแม่ตั้งนะ
เลี้ยวขึ้นทางวัดนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
มันยังไม่รอบสักเท่าไหร่
ทางทางนี้เขาเขาซ่อมอยู่
ว้าว เก่งอ่ะ
ทางมันหักศอกแล้วนะ
ทางดูหักศอกเนี่ยเนาะ เมื่อเมื่อนายปอเอ้ยปอได้ขี่ยามาฮ่าเที่ยวหมู่บ้านเลยเนาะ
เออ
อ๋อ นี่ถ้ามาทางนี้ก็คือ
ใช
มันไม่ต้อ่งอ่อยอ้อมไกลแล้วเนาะ
ทางนู้นมันอันนี้ไง
เป็นขรุขระเยอะ
เออ ใช่ลูกรังแล้วก็เป็นแคบนิดนึง
อ๋อ โอเค
ไปไหนอะเดี๋ยวพาเที่ยววันนี้เอารถออกมาได้ <laughs> แต่แต่รถอันนี้มากเลยรถแบบเลอะมาก ใช่กาที่ไรเลยเออเดินเดินประมาณ
อืม
เราจะไปไหนดีล่ะโบหอง
เออใช่กาที่ไรดี
ที่ป่าย
ยังไงกัน
ดูสินะว่าไฮซินมา <laughs> กาจะได้
ไปแบบนี้แหละ
แจ้งว่าไง
เหมือนกันไงนี่
นั่นเป็นสิ่งอะไรในดีตัวยัง
ไม่จ้า
<laughs> ซื้อปลาแต๊กมากัน
สิบเต้โอ้สิบเต้
<laughs>
ต้องมองพูดเองมองพูดเอง
เอาบนห้องเป็นภาษา
สิบเต็ก
ปาเต็ก
เหมือนกันกันนะ
อ๋อ
มันกันไงแต่ว่าภาษาคืนมันจะแบบเป็นเมียง
อันเต็กเต็กเดือนเนาะ
อ่า ถนนใหญ่แล้วนะคะ โอ้ถ้ามีรถนี่แบบ สบายเลย
ไปนิดหนึ่งแบบส่งเพื่อนไปกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็จะเป็นเอ่อมีเพื่อนร่วมร่วมเดินทางประมาณนี้แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็แบบคนละคันอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ ก็จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใช่ ก็ต้องตะโกนเอาอะ
เออถ้าอยากอยากไปไหนแบบเนี้ย อยากจะอยากจะปรึกษากันแบบเนี้ยมันก็จะยากหน่อยไงจะ
แต่ต้องจอด
เออจอดแล้วปรึก
แต่มันก็ได้คนละ feel เนาะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเหมือนทางเส้นทางแคบไปหรือว่ายังไงก็ อย่างเงี้ย
อืม อันนี้เอ่อรถนี้จอดที่วัดกี่วันอ่ะ
ประมาณเอ่อ สองวัน
สองวัน
สองถึงสามวัน
อ๋อ ก่อนที่เขาจะมาทำทางแบบนี้น้องแป้งก็เลย
ใช่ เอาเอาไปไว้ที่วัด
อ๋อเอาไว้ที่วัดกลัวแบบออกไม่ได้ใช่ไหม
เขาเอามาเทหินเททรายอะไรก่อน
อ๋อ
เออแต่เดี๋ยวนี้ไปการที่ไหนก็ทำเป็นมือซึ่งไปกันเราไม่ส่งกันละ
<laughs> ปอเคลื่อนใกล้กันน้องแป้ง มันลาวรู้เหลียวกับน้องแป้งเดี๋ยวปอเคลื่อนก้อยทางก็ดี
ไปกันเนาะ ก็ก็ส่งกันแล้วส่งกันแล้ว
ใจว่า เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมืดไงเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นมืดมืดเร็วไงอืมเดี๋ยวประมาณ
เดี๋ยว กลางวันสั้น
ประมาณสั้นใช่เดี๋ยวประมาณสัก เอ่ อ สี่โมงเย็นแบบเนี้ยเขาก็มันก็มืดแล้วนะ
เริ่มนี้แล้วนะ
เริ่มแล้วตอนแล้วตอนนี้ยังเป็นอย่างก็ฝนตกอีกอ่ะเออมันก็จะเป็นมันจะมืดเร็วมากเลย ก็เลยแบบเกรงใจถ้าจะไปเที่ยวกันก็
ก็ วันนี้วันนี้ยังไม่มีกิจกรรมอะไรทำมากเนาะเพราะว่าเราก็มาเป็นเพื่อนอันเพื่อนท่าขี้เหล็กด้วยแหละ
ใช่ ใช่จ้ะ
อย่างหนึ่งแล้วก็วันอื่นก็ค่อยมาเป็นเอ่อทำอะไรอย่างเงี้ยนะ ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปสักวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็เหมือน เหมือนเรา ได้มาเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ยเหมือนเราก็ไม่ค่อยได้มาบ้านน้องแป้งใช่ไหมเหมือนเรามาทำกิจกิจกิจกรรมอยู่แหละเพราะน้องแป้งก็ทำของกินให้กินแล้วก็นอนเตียงขึ้นมา <laughs> สนุกสนานกันเลยนะคะ
ประมาณ ก็ค่อย
น้องแป้งแกขับรถเก่งมากเลยนะ ถ้าหากว่า เอ่อน้องแป้งสอนคนอื่นเขาเป็นไหมถ้าขับรถเป็นแบบเนี้ย
ไปสอนพี่สาวมาแล้วแล้วก็เออ
โอ้สอนเป็น
เนี่ยพ่อก็ไปสอนน้องก็ไปสอน
คืออัน เหมือนอย่างเราเราไม่เคยขับรถเออไม่เคยแบบ
ขับมาก่อน
ขับมาก่อนแบบเนี้ย
อืม
มันจะยากไหมสำหรับน้องน้องแป้งอ่ะ
ก็ไม่ยากนะ <coughs> คือเมื่อตอน ฝึกขับอะตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งอะเอาเอารถเพื่อนแล้วก็ขับเป็น
อ๋อ ไหนก็เนาะ
พอปีสองแล้วก็เออขับครั้งหนึ่งเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม อยากขับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเราพอแบบ
ไม่เห็นนะ
หลังนั้นก็ไม่มีแล้ว
อ๋อ เออขับมาเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไงแต่อันนี้ถ้าหากว่า เออเราเราจะซื้อซื้อรถเลยแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่เคยขับแล้วก็ขับไม่เป็นด้วยนะแล้ว
เพื่อนขับไง
เออเราต้องเราต้องฝึกก่อนใช่ไหมเราต้องฝึกก่อนค่อยซื้อรถใช่ไหม
ใช่ฝึกมาก่อนฝึกมาก่อนฝึกมาก่อน
เออ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่รู้ว่ารถเป็นยังไงขับมันเป็นยังไงใช่ไหมเหมือนน้องแป้งลองเป็นหลายคันเนาะตอนที่แบบมาเนี่ยเออถ้า
ใช่ใช่ แล้ว
เราอยากจะเลิกดีๆเนาะ
เมื่อเมื่อตอน ฝึกก็เออ ไม่ใช่ที่โรงเรียนเขาก็มาให้มาให้ความรู้อยู่เรื่องรถเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ปะมาให้อันนั้นอะ ก็เริ่มมันมาซื้ออันนี้มันต้องเองเขาเนี่ย
เออเออเออ
มา แล้วก็เรียนอยู่นะที่
ใช่
ไปเข้าอยู่
แล้วถามราคาได้ไหมอ่ะรถเนี่ยถามราคาได้ไหม
ได้ครั้งนี้ก็
ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณมอเตอร์ไซค์สองคันอะ
มอเตอร์ไซค์สองคัน
กันประมาณเออแสนกว่า
แสนกว่า
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทเงินไทย
มันก็จะมีตามรุ่นมันนะเนาะถ้าแบบเออรุ่นสูงก็ประมาณสักเออแสน
เออเออเออ
เกือบสองแสนประมาณนี้อันนี้ก็แสนต้นต้นแสนแสนกว่า
อ๋อ คือน้องแป้ง
อันนี้ใครก็ซื้อกันได้อยู่เนาะ เพราะว่าแบบเออ รถคันนี้เอามาฝึกก่อนไง
อืม
มันเป็นรถคันแรกสำหรับของเรา
ใช่ เดี๋ยว ถ้าเราขับคล่องดีแล้วก็เอ่ออยากจะใช้แบบอันของหรูๆแพงๆก็เดี๋ยวหาเงินขับซื้อใหม่อีกเนาะอ่า
เออค่อยหามา นี่คือแบบว่าคือคนที่บ้านก็ยังขับกันไม่เป็นเนาะคือแบบว่าเออก็เอามาให้เป็นกันทุกๆคนก่อนเพราะว่า
อ่าอ่าใช่
โลกตอนนี้มันเทคโนโลยีมันไปไกลมาก
ไกลมาก
ก็ให้แบบเออ
เนี่ย แค่แบบ
มันได้
ประมาณปีสองปีนี่เองมั้งรถที่เชียงตุงเราอะออกมาเยอะมากเกือบจะเป็นรถติดแล้วนะตอนเนี้ยเส้นทางมันแคบด้วยเนี่ยรถแบบรุ่นไหนรุ่นไหนก็แบบขับได้แล้วเนาะตอนเนี้ย
ใช่
มันไม่ยากแล้วนะ
สิ่งที่น้องแป้งเลือกรถแบบเนี้ยมันเป็นแบบว่ายังไง เออซื้อง่ายขายง่าย
อ๋อ
สำหรับที่เชียงตุงสำหรับพื้นที่ของเรา
ใช่ใช่ รุ่นรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ซื้อง่ายขายง่าย
น้องแป้งคงจะรู้
ศึกษามานานแล้ว
เออรู้รู้เรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับรถมาเยอะเนาะเพราะว่าเป็นคนแบบขับรถเป็นด้วยแบบนี้ไงถ้าถามเราเราไม่เป็นนะคะเราก็รู้ว่าเป็นรถ
รถก็คือรถเนาะนั่นแหละ
<laughs> เออ รุ่นไหนรุ่นไหนไม่รู้เลยนะคะ
แต่ก็แบบดูเครื่องอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นหรอกแต่ให้พี่ๆเขาดู
อ่า
พี่ชายเขาดูเป็น
อ๋อ แต่ขับขับที่ดีไม่ดีแบบนี้ก็เป็นอยู่ใช่ไหมถ้าเราขับอยู่อะเรารู้ว่าที่ไหนมันแบบโยกโยกยากยากแบบเนี้ย
ใช่ ดู
อ๋อ
แบบเครื่องมันแบบเฮ้ยมัน พวงพวงมาลัยมันไปยังไงเบรกมันไปยังไงอะไรประมาณนี้
อ๋อ นี่ไงถ้าเราขับรถก็แป๊บหนึ่งเองมาถึงที่ในเวียงแล้วนะแต่ถ้าขับมอไซค์อ่ะ
ก็ก็จะไม่ต้องโดนฝุ่นโดนแดดโดนอะไร
ใช่มันก็จะสบายหน่อยนะคะ
ใช่แบบนี่ถ้าแบบฝนตกก็
โบหองก็ต้องฝึกแล้วนะคะนั่นแหละ
โอ้
ใช่โบ
จอดไว้อยู่ที่บ้านเนี่ย
โบหองมีก็หองไม่ฝึกนะมันต้องฝึกนะคะ
ไม่เป็น <laughs>
คือไม่เป็นไม่เป็นอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องฝึกเนาะ
โอ้ยพ่อไม่สอนสักทีเลย
พอไม่ถอดสักที
เดี๋ยววันหน้าโทรบอกน้องแป้ง
อาจารย์
นี่
เลย
บอกเออ
เนี่ย โอ้ได้ได้ได้
ก็ถามก็ถามแล้วว่า
งั้นเรามาเรามาไหมวันไหน
อ่ะวันไหน
เออ
วันไหนโบหอง
คิดดูอีกนิดนึงก่อน
คิดดูอีกนิดนึงอะ
คือทำใจก่อนคือมันรถมันใหญ่เนาะ
รถที่บ้านเป็นรถอะไรไอโอปะ
มันกลัว อืมไม่ไม่จำชื่ออ่ะ
เป็นรถคัน ซี อาร์ วี อะ ขับเห็น
อืม
วันนั้นจอดไว้ที่บ้านแล้วก็เอาผ้าปิดไว้ไงก็เลยไม่ได้ดูดี
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไร
ๆน่าจะเป็นไอโออ่ะนู่นน่ะ
มันมีแค่เอ่อสี่ตัวเนี่ยพอ เขาเรียกอะไร
ซีอาร์วี น่ะ ซี อาร์ ความจะรู้สีตัว <laughs> สีเป็น
มีสี่ตัวแบบภาษาอังกฤษเนี่ย
ตัว เป็นเลขสีอะโฟวิวแบบอะไรก็มันเหมือนกันแหละมัน
อ๋อ
มันมันไม่
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาสอนโมหองครับ
นี่ไงก็ถามถามพี่แป้งไงก็บอกว่าพี่แป้งสอนเป็นไหมแต่
จริงนะเอ้ยดีใจดีใจ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปเอามาแล้วก็เอามาขับที่แบบอ่า
เป็นนะ
อันนั้นอะ เออตั้งยาท้าเนี่ยแล้วก็สนามฟุตบอลอันใหญ่เนี่ยที่ที่น้องแม่ไปถ่ายเนี่ยเออตรงเนี้ยไปขับได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเขาเขาให้เขา เขาให้ฝึกขับใช่ไหม
ขับเป็นขับเป็นตรงนั้นแหละที่เขาให้ฝึกหรือว่าสนามฟุตบอลอะไร
เออ แน่น้อง น้องต้องฝึกขับนะถ้าฝึกขับเป็นก็คือไปไกลๆได้แบบนี้ไง
ใช่คือแบบฝนตกก็มัน
คน
ถ้าถ้าจอดไว้ที่หน้าที่บ้านนานๆแล้วเราไม่ขับมันเครื่องมันก็จะไม่ทำงาน
ไม่ต้องห่วงเนาะ เราจะ ใช่
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งก็
เป็นต้องสตาร์ทบ่อยๆอ่ะไม่ขับเออ
อ่า
สตาร์ทให้อยู่ปะ
ใช่
อะไรให้สตาร์ทอยู่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
น้องทิพย์ก็ซื้อได้แค่นี้
โอ
ทำงาน
้
ใช่ไหม
คือเราซื้อได้ ถ้าซื้อแล้วเราจะเอาอะไรกิน
เดี๋ยวซื้อ ซื้อแล้วเดี๋ยวน้องแป้งจะมาสอนเอง
ใช่ก็ถ้าถ้ามีเงินนะเออถ้ามีโอกาสนะเออ
ถ้าเปิดด่านนี้เปิดด่านนี้น่าจะได้แล้วมั้งน้องทิพย์อะ
มันมันได้แต่มันก็จะเอาอะไรกินอ่ะ <laughs> มันจะเอาอะไรกินอ่ะทั้งทุกวันอ่ะ
ปลูกผักเหรอปลูกผักปลูกผัก
<laughs> ปลูกผักกินเหรอ
ปลูกปลูกหมูปลูกอะไรก็ได้
<laughs> คือแบบเราไม่ได้ทำนาแล้วไงคือเราให้คนอื่นเขาเช่าทำนาแล้วเราก็มีแต่ข้าวกินอย่างเดียวไงไม่ได้ขายข้าวเหมือนคนอื่นเขาแล้วไงอ่า
ปลูกอะไร ตำน้ำพริก กินหมดแล้วเหรอ
ก็เลยแบบต้องหาเงินตรงนี้กิน
เอามาไข่ต้ม
<laughs> ต้องหาเงินตรงนี้กินก็เดี๋ยว
ตอนน้องแป้งก็อย่างนี้แหละ
อนาคตข้างหน้าเอออนาคต
เก็บไว้ดิเก็บไว้ทีละนิดทีละนิด
เออ ใช่อนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีนะคะอาจจะมีไม่ไม่ว่าใครก็ตามนะถ้าทำงานอยู่เรื่อยๆมันก็จะมี
แบ่งไว้กินบ้างแล้วก็เก็บไว้บ้าง
มันในตอนนี้แบบ
ในสิ่งของเราแหละ
ใช่
ตอนนี้ขับพวงมาลัยขวาได้ประมาณอีกประมาณสามสิบปีข้างหน้าน่าจะไม่มีแล้วรถแบบนี้
อ่า เนาะ
เพราะว่าเขาจะเก็บแล้วแล้วก็เขาจะเอาแบบรถพวงมาลัยซ้าย
อ๋อ
รถ
เข้ามาแล้ว
อืม
เออบางคนเนี่ยมีทางนี้เนาะแบบอัน
อืม
รถรุ่นใหม่ทั้งหมดเอ่อ
ที่ที่นอนหน้าวันนั้นอ่ะ
อืม
ประมาณสองพัน
มันมีผัก
เออเออ
สิบเก้าจะอยู่ฝั่งซ้าย
ไอ้เนาะ
เออใช่ของพี่พี่นนท์ล่านี่อยู่ฝั่งเนี่ย
ซ้าย
ทางซ้ายเนี่ย
น่าจะรุ่นใหม่นะคะ
อืม
นี่นะคะ
ใช่
พี่นนท์ล่าก็ยังขับรถเป็นแล้วนะไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่นนท์ล่าขับรถเป็นด้วยนะเนี่ย
ใช่
ไม่เคยแบบแบบตกใจเลยนะวันนั้น
อ๋อเขาขับรถมา
<laughs> ที่เห็นนะ
เขาขับข้างนี้
เอง
เออ
ไงเอาทำไมแต่เออใช่
ซ้าย
อืม เขาเป็นรถอะไรอ่ะใหญ่
อืม
รถใหญ่เหรอ
ๆเหมือนรถของพี่อันแน่แต่ไม่ใช่เหมือนพี่อันแน่มัน
ก็ มันสูงหน่อยเนาะ
หลังมันสูงๆแบบโค้งๆหน่อยอ่ะ
อ๋อปาเจโร่
อ่า มันเออสไตล์นั้นแหละ วันนั้นก็เขาขับรถมาเอง
มีมีทะเบียนไหมไม่มี
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีทะเบียนก็ขับได้เลย
ใช่
ต้องแค่คาดเบลต์ตรงเชียงตุงอ่ะ
<laughs> มันไม่ขับยากใช่ไหม
ไม่ได้ยาก
มัน
ก็ธรรมดา
เพราะว่าง่ายกว่ามอไซค์อีก
ง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์อีกเหรอ
ใช่แต่ว่าต้องดูทางให้เป็นดูดูกระจกให้เป็นด้วย
อ๋อเป็น
ตาต้องมีสี่ข้าง
ทางมีสีขว้าง
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทางนู้นทางนี้ อ๋อ หูตาไวอ๋อขับรถต้องหูตาไวนะคะนี่แป๊บเดียวเอง
ต้องมีสตินะคะ
อ๋อ
อย่างรถอะอะไรนะที่อินเขาแบบมันจะเห็นข้างๆเนาะพี่จอง
เออ
อันนั้นขับรถใหม่แล้ว
รถใหญ่
รถไฟ
เราขับอันนี้ไปก่อน นี่เราถึงกลางนาแล้วแป๊บเดียว
ใช่ แป๊บเดียวเองคุยกันเพลินๆไหน
กี่นาทีเองอะ กี่นาทีนะที่กล้องที่ตั้งมาตั้งแต่บ้าน
อ๋อตั้งแต่จากบ้านมาแล้วเออสิบห้านาทีเอง
อ๋อ ทำมอเตอร์ไซค์เป็น
ถ้าขับมอเตอร์ไซค์
สี่สิบห้านาทีแล้ว
ใช่ใช่สี่สิบห้านาทีนะถ้าที่จะเรามาถึงตรงเนี้ย โอ้โหไวมาก เนี่ยเดี๋ยวจะตั้งกล้องไปถึงที่บ้านบัวหองเลยนะเนี่ยมันน่าจะประมาณแค่
นี่ขนาดไปช้านะเนี่ย อ๋อ
ยี่สิบนาทีกว่าๆละถึงจะถึงแล้วนะเนี่ย
นี่ขับแบบคุยไปขับไปก็แบบอาจจะช้านิดนึง
อ่า คือมันดูน้องแป้งขับรถแล้วเก่งมากอ่ะเพราะว่าเราก็อยากจะขับรถเป็นไง
ซื้อเลยด่านเปิดแล้วเปิดเงินมาซื้อเลย
<laughs> เอาเหรอซื้อแล้วเราจะเอาอะไรกินอ่ะน้องแป้ง
ไม่พี่ว่าอาจจะเดียวก็ได้ละมั้ง
โอ้โห ถ้ามีคนคนติดตามเยอะๆก็อาจจะได้นะ ต้องวอนต้องวอนคนติดตามเยอะๆแล้วก็คนดูเยอะๆด้วยนะถึงจะได้นะ ถ้ามีก็ไปขับที่บ้านเราก็มันไม่ค่อยสะดวกนะน้องแป้ง น้องแป้งก็เคยไปบ้านเราอยู่นะ
ว่าไป
ที่จอดไม่ค่อยมี
ที่จอดก็ไม่มี
ไม่ใช่สำหรับออกไปข้างนอกอ๋อ
ที่จอดก็ไม่มีแล้วก็เอ่อเส้นทางเอ่อแต่ ที่เรามาแบบนี้ก็แคบนะ
อ๋อแต่ก็รถอันเล็กๆไปไงแบบเออแบบพี่ก็ขับอันมาสเตอร์
อ่า อ๋อ
ซูซูกิอันเล็กๆไป
นั่นแหละ
อันนั้นสำหรับแบบเออครอบครัวสักสามสี่คนพอนี่
อืม
ไม่ต้องยาวเกินอันนั้นมันสั้นอยู่แล้ว
แล้วรถอะไรที่มันเล็กๆอ่ะน่ารักดีนะที่แบบนั่งได้สองคนอ่ะ
อันนั้นสองคนใช่ปะอันนั้นเดิมๆมันเป็นรถอะไร
ใช่สองคน อันนั้นน่าจะแบบ
อันนี้ที่เลือกที่น้องเลือกรถแบบนี้เพราะว่าครอบครัวใหญ่
<laughs> อ๋อ
อะไรแบบนี้ความจริงก็อยากได้
นั่งเป็นสิบได้ไหม
อะไรว่า ได้อยู่ก็ถ้ากดของนะ
อ๋อ นั่งเป็นสิบก็ได้นะ ก็นี่ไงไปไหนมาไหนคือแบบสะดวกมากดูแป๊บเดียวเองแล้วมาส่งเพื่อนด้วยก็ได้
เออ ฝนตกก็ไม่เป็นอะไร
อืม ใส่ ขาไปไม่เอาอะไรไปขากลับให้พี่เลือกมาส่งอีกใช่เกรงใจมากๆเลย
ไม่เป็นไรยินดีอยู่แล้วก็กะว่าตั้งใจจะมาส่งไม่งั้นถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปมันก็จะลำบากคือเราก็เคยผ่านมาอยู่แล้วไงแบบมอเตอร์ไซค์แบบมันก็จะแบบถ้าของเยอะมันก็พะรุงพะรังเหมือนกัน
ใช่ ของเยอะพลุงพลังแล้วฝนตกอีก
อย่างหนึ่งก็ไม่ได้มีเอ่ออะไรของฝากให้ด้วยนะเนี่ยที่ไปมาเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องฝากเราเป็นเราเป็นจิงตุงเดียวกัน
ไม่หมู่บ้านเดียวกันในเชียงตุงเหมือนกันไม่ใช่ก็ไม่ใช่อยากจะฝากให้ชิมส่วนน้องก็ซื้อ
ฝากคนไกล อ๋อ เออเดี๋ยว
กับน้องไปด้วยประมาณนี้
เดี๋ยวถ้า
ฝนมากฝนตั้งนาน
ใช่ใช่ฝน มันฝนมันจะตกอีกอ่ะมันตกหยุดตกหยุดอ่ะวันเนี้ยตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดคนทำนาคงจะเหนื่อยแหละ
โอ้ของเขาบอกเนี่ยโบราณซื้อมีแบบโอ้มี
คืออันที่ในมันป้อเขาอันนั้นอย่างอ่ามันป้อเขาอันจักใหญ่ใช่เมื่อใดมันง่ายอ่ะเออไว้
เขาก็ยัง ไว้อะเนาะ
ตั้มตั้มมายาวนะ ในสมัยก่อนนี่ได้เป็นเดือน จะทำของเขาอยู่ที่นี่ นิดเดียวก็ถึงบ้านน้องแแป้งออกบ้านน้องบัวหอมนะเนี่ย ดูดูนาทีนี้สิบแปดนาทีกว่าๆเองนะ
น่าจะยี่สิบเก้า
อ่า แบบนี้น้องแป้งกลับบ้านคนเดียวก็มันก็ปลอดภัยไงเนาะ
ใช่ รถเขาใหญ่ให้เขา เรา
นี่เราต้องดูกระจกออกไป
ฝนตกแน่เลยค่ะเนี่ยฟ้าตก
เขาทำรถเขาทำถนนแบบประมาณแค่รถไปแค่สองคันก็แคบมากแล้วเออ
ไม่ได้เลย เกือบจะไม่ได้แล้ว
เกือบจะไม่ได้เลย คือสองข้างนี้ก็กว้างเหมือนกันเขาก็ไม่ทำให้เต็มนะ
อืม
ถ้าทำไม่เต็มนี่เขาคงจะวิ่งเร็วมากเลยนะเนาะ
กลางคืนวันนั้นที่กลับมาน้องบัวหลวงไม่มีอะไรเลยนะ
ตอนนั้น
ที่เรากลับมากับ ที่ไหนเนี่ย
อ๋อไม่มีรถเลยใช่ไหม
อ๋อรับหนองมาเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีสักคัน
ขับชิวเลยเนาะ
ประมาณสามทุ่มมั้งแล้วสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเออเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
ไม่มีแล้ว
แล้วเขาไม่ปิดด่านเนาะเพราะว่าเขาจะต้องปิด
ไม่
เออประมาณสี่ทุ่ม
ด่านประมาณสี่ทุ่มอ่ะ
เขาปิดสี่ทุ่ม
อ๋อ
เราไปก่อนนิดนึง
อ๋อ ขับไปเดียวเลยมั้งนะพันนั้นน่ะ รีบเลยมั้งกลัวเขาปิด
ก็เร็วอยู่ประมาณหกสิบ
ไม่เท่าไหร่
ด่าน
เอง
นะ
ประมาณหกสิบนาทีช้า
อ๋อ เดี๋ยวเราที่จะถ่ายไปถึงที่บ้านโมหองเลยนะเดี๋ยวจะดูว่าจะถึงกี่นาทีกันแล้วก็พูดคุยกันไปยามที่เรายังได้นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วบ้านบ้านนะ คือน้องแป้งขับนี่ทุกครั้งที่ขับกี่อันเนี่ย
กี่ไมล์
เออ
เออประมาณหกสิบหกสิบ
สิบ
นิดๆเองประมาณถ้าไม่มีรถถ้ามีรถก็สโลว์ลงมานิดนึงเพราะว่าเป็นเชียงตุงมันถนนแคบ
อ๋อ อ๋อ
อย่างมอเตอร์ไซค์เยอะไม่ใช่ อะไร
ถ้าเป็นถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์อะถ้าสี่สิบก็ถือว่าเร็วมากเลยนะ
เออคือแบบน้ำหนักมันเบาไงมอเตอร์ไซค์อันนี้แบบน้ำหนักมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเรา
ถือว่า อืม แล้วก็ลมพัดอีกอะมันมันรู้สึกแบบไวอยู่เลยไง แต่นี่มันไม่มีลมพัดด้วยอะอยู่ในแอร์สบายสบายเย็นสบาย
ซื้อซื้ออะไร
อ๋อซื้อ
พอขับวันไหนก็
ซื้อนะคะซื้อ ซื้อนะคะ <laughs> ซื้อรถนะคะ ตุ๊ด
ขับรถนี่มันจะอันตรายตรงที่มาแบบแบบเวลาเขาไม่เห็นใช่ไหมจะ
ใช่เพราะ
เออ
วิ่งฝั่งไหนไม่รู้แบบเนี้ยเราต้องสโลว์ไว้ก่อน
วิ่งมาอะไร
ในแบบนี้ไงเราแบบเหมือนน้องทิพย์สงสัยนะคะว่าเราขับรถเป็นไหมไม่เป็นไหมคือน้องทิพย์อะไม่เป็นใช่ไหมน้องทิพย์จะดูแบบแบบเนี้ย
มันกลัว
ทุกครั้งเราขี่ขับมอเตอร์ไซค์เราจะเห็นใกล้ๆใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราไม่เห็นอะเราต้องมองไกลๆอย่างเดียวแล้วก็ เออ ระยะทางมันเราก็ต้องอันนี้เนาะ
เราต้องวัดเอาว่าล้อเราอยู่ตรงไหน
เออวัดเอาว่า เออนั่นแหละเราต้องขับ
โลมันจะไปตรงไหน
นั่นแหละอันนี้เราเราก็เลยไม่รู้ว่ามันงงๆนะเราเตี้ยแบบนี้เราเราขับเป็นไหม
น้ำมันจะอยู่ตรงไหน
<laughs> มันเหมือนมันมองมันข้างหน้าไม่เห็นอ่ะ
คนเขาว่าอันนี้เขาก็แล้ว
บางคนเตี้ยกว่าเราเราเขาก็ยังขับได้อยู่เนาะ
ขับได้
ถ้าคนขับเป็นอ่ะ
เออสูงเท่ากับนนล่าป่ะ นี่ที่ว่าเท่ากันเองไม่ใช่หรอ
โอ้ เออนนล่าสูงนะ
อ๋อนี่ยังสูงโอ้เลยไปหรือยัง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 
สูง แล้วอ่ะ
มาวัดอันนี้เลยเลย
<laughs>
เราข้างหลังเลยไหม
อ่า
นี่นี่นี่
อ๋อเลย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 
เออ
เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว โอ้
เลยเกือบเกือบ
โอ้ เกือบเลย
ยี่สิบสองนาทีแล้วนะ
ยี่สิบสองนาทีเองนะเนี่ย
เราถึงได้ อืมใช่
ถึงบ้านแล้ว
โล่งมาก
นี่ไง
ตรงนี้จะแคบนิดนึง
ตรงนี้แคบเนาะ
แคบ
บองออก
ตรงเนี้ย เออ ไม่
เราต้องดูอย่างนี้ว่าตุดมันเออตุดรถมันเออแบบมัน
พ้นไหมอะไร
พ้นไหม
ระยะมันได้ไหม
อ๋อต้องดูทั้งสองฝั่งรถนะคะ
โอ้เขาเปิดประตูหรือเปล่าไม่เปิดเปิดครึ่งเดียว
เปิดเปิดจ้ะ
เออ
ต้องลงไปเปิด
เดี๋ยวลองไปเปิดก่อน
น่าจะได้อยู่นะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้อะน้องแป๊ะ
เออ ลงไป
ถึงบ้านน้องโบหองแล้วนะคะทุกคน คือเราขับมานี่ไม่ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรเลยเนาะ
ก็
มันนิ่มดีเนาะ ใช่ไหม
เลิกมา
เลิกมา
เลิกหลายคันอยู่
โอ้ รถนี้รถนี้ได้ถ่ายเลิกไหมเนี่ยรถรถคันนี้ได้ถ่ายไหม
เออถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่เหรอ
คันคันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เลย
เออ โอเคถึงแล้วนะคะ คือกี่นาทียี่สิบสามนาทีเองนะคะเราคุยกันมาแล้วก็ เรื่องรถเอ้ยน้องแป้งตัวนี้
เออเปิดเปิดกระจกดิเปิดดิเปิดดิ
มันมันไม่อยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างนอกเหรอ แล้วมันมาทำไมอ่ะ
ฮ่า
จริงจุก
จิ้งจก
ก็แก่อีกแล้วนี่ก็
ตุ๊กแกอีกแล้ว
นี่เนอใจนี้เนอนี่ภาษาขึ้นนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูมาได้
อะไรเนี่ย
คือน้องแป้งมาส่งแล้วก็ไปเลยนะคะ ไม่ดื่มอะไรแล้วเนาะ
เออใจว่า
อะไรอ่ะ
เอาตรงนี้นะ โอเค ตอนนี้น้องแป้งมาส่งแล้วก็กลับแล้วนะคะ ไวมาก
ถึงแล้วก็กลับเลย
เพราะว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะกลับเย็นในอีก เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณขอบคุณ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่งแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงข้าวเป็นสองสามมื้อเลยวันนี้
ใช่แล้ว โอ้น้องยิ่งไปหลายวันมากเลยอ่ะ <laughs> ใช่
เหรอ แล้วเราต้องไปดูรถให้น้องแป้งไหมอ๋อหรือน้องแป้งจะออกตรงนี้ไปเลย ข้างหลังนะดูข้างหลังหน่อย
มันไม่ใช่ปอกตัวแต่เอลนี่นะ
อะไรต้องต้องแบบมาซื้อๆนั่นก่อนเนอะ
รถมันยาวนะ
อืม มึงแป้งอะไรวะ
พี่เตียงมาสอมครับสอมเนี่ย
เออเออน้องแป้งตั้งหลัง อ่า เดี๋ยว
หลายบ้านเออเนี่ยก็มาแค่หลายบ้านหนูพี่เตียงมาสวนมันแล้ว
นี่รถน้องบัวหองก็มีนะคะ รถบัวหองใหญ่ เป็นรถใหญ่นะ มันเหมือนรถตู้รถตู้ใหญ่ๆนั่นน่ะ แล้วก็ นี่น้องแป้งมาส่งเราได้นั่งรถน้องแป้งมาด้วยนะคะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อ่า น้องแป้งเลี้ยวเก่งนะคะ
ตอกตอกอะเป็นของวันนะ
ฮะ
ตอกตอกอะเป็นของวันนั่นยังผ่อนอะไร
เขาเรียกว่าอะไร
มัน
หักศอกเหรอ
หักศอกประมาณนั้นยังพ้น
เออ บ๊ายบาย
เก่งมากบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เปิ้นกับจ้อมเต้ก็เปิ้นแล้วเขาก็เมื่อจ้อมเปิ้นนั่นนะ
เขาเก่งมือกัน
เขาเต็มเออ ค่ะก็คือน้องแป้งมาส่งปุ๊บแล้วก็น้องทิพย์ก็ขอกลับเลยนะคะเพราะว่า
ใช่
เดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันเดี๋ยวมันจะยาวนะคะก็คือมันก็เย็นแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้น้องทิพย์ก็ไม่ได้กลับบ้านสักครั้งหนึ่งก็คิดถึงบ้านอยู่นะ
เนาะ
<laughs> อยู่ติดกันคิดถึงบ้านแล้ว
ใช่
คลิปนี้เราก็เจอกันแบบยาวมากเลยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะก็น้องทิพย์ก็ขอแบบพี่ๆทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับบ้านก่อน เอ่อเดี๋ยวที่บ้านจะเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเย็นแล้วเดี๋ยวกลับเย็นกว่านี้อีกไม่ได้อีกแล้วนะต้องกลับเลยนะ <laughs> ไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่ต่อแล้วนะน้องแป้งกลับน้องทิพย์ก็กลับเลยนะคะก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs>